เออ ตกใจหมด ตกใจเยบเลย เอ็กเซียทำอะไร พี่ไข่มุกไข่ดาวทำอะไร นั่งอาบแดด โอ้ย นั่งอาบแดดแล้ว <laughs> โอ้กิ่งคักนะ โอ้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  โอ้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  อากาศดีขนาดเลยพาเด็กน้อยมาเล่นฟุตบอลอยุ
Ara la buscas.
เขาเอิ้นหยังก่อ บอลบอลเล่บอลวะลมแห้ง ลมแรงลมแรงมาก ลูกบอลกับเบาเวินเวินอยู่ โอ้ย
Oh oh.
เออเออ
Merita.
ไม่โยนไม่โยน